ขอบพระคุณมากครับ ก่อนที่คุณสมชัยจะมีอะไรเสริมอีกส่วนหนึ่งนะครับ
พอดี
ผมผมผมจะถนัดที่จะโยงเข้าไปหา ทางหลักพุทธศาสนากับท่านอาจารย์พุทธทาสนะครับ เพราะที่นี่ท่านอาจารย์มานั่งศึกษา ธรรมะแล้วก็มาสอบบาลีอยู่ที่แถวนี้นะฮะ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ถึง เจ็ดสิบสี่ นะ เจ็ดสิบสองถึงเจ็ดสิบสี่ที่มันกี่ปีมาแล้วเนี่ย
แปดสิบ
เมื่อ แปดสิบ กว่าปีที่แล้วนะฮะ ท่านอาจารย์ก็มาศึกษาที่นี่ บัดนี้เนี่ย หลักคำสอนของท่านอาจารย์พุทธทาสก็เกิดประโยชน์ มหาศาล ไม่เพียงแต่ในประเทศไทย แต่ไปถึงทั่วโลก โดยทาง สหประชาชาตินะครับ องค์การยูเนสโกเนี่ย ประกาศว่าท่านพุทธทาสเป็นบุคคลสำคัญของโลก ด้วยเหตุผล สามประการนะครับ คือท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยได้เผยแพร่พุทธศาสนาส่วนที่เรียกว่าสันติสุขและสันติภาพ ออกมานะ ด้วย คำง่ายๆสามบรรทัด ซึ่งท่านอาจารย์เรียกว่า ปณิธานสามประการ ปณิธานก็คือความตั้งอกตั้งใจ อันอันอันดีและถูกต้องเนี่ยสามประการ หรือว่าสามข้อ พวกเราจำกันง่ายๆนะ ข้อที่หนึ่งก็คือศึกษา ธรรมะของศาสนาตนเอง ให้ถ่องแท้ให้เป็นประโยชน์กับตัวเองกับสิ่งแวดล้อมของพวกเรา ข้อที่สองก็คือ ให้ศึกษา ศาสนาต่างๆ ก็คือต่างศาสนาเนี่ย ด้วยดี ด้วยดีก็คือว่าศึกษาศึกษาอย่าง อย่างที่จะให้เกิดสมานฉันท์สันติภาพนะความเข้าใจความสามัคคี แล้วก็ประโยชน์ร่วมกัน นะข้อที่สามก็คือให้ถอยออกจากวัตถุนิยม คำว่าถอยออกจากวัตถุนิยมไม่ได้หมายความว่าต่อไปนี้เราไปถึงบ้านเราก็เอาแก้วแหวนเงินทองเนี่ยโยนทิ้งไปนะเพราะมันเป็นวัตถุเราไม่เราไม่ไม่ ไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่นะก็คือหมายว่าไม่ยึดมั่นถือมั่น ในสิ่งที่มีท่านอาจารย์มีคำคมมากมายมหาศาลนะครับเช่น มีโดยไม่ต้องมีผู้มี มีโดยไม่ต้องมีผู้มี นั่นก็หมายความว่า เราสามารถที่จะมีอย่างมหาศาล นะจะมีเท่าคุณทักษิณก็ได้ แต่ต้องไม่มีไม่มีผู้มี คุณทักษิณมีผู้มีหรือเปล่าผมไม่รู้นะฮะ แต่ว่าถ้าหากว่าพวกเราเนี่ย หาเงินหาทองได้อย่างมหาศาลนะฮะ เราไม่ต้องมีผู้มี แต่นี้ไม่ต้องมีผู้มีเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์สูงสุดมาก นะพวกเราไปคิดต่อเองได้ นะครับอย่างนี้เป็นต้นนี่คือปณิธานสามประการที่ทำให้สหประชาชาติ มองว่าท่านพุทธทาสคือผู้ที่นำพุทธศาสนาเนี่ย มาสอนอย่าง แยบยลอย่างประยุกต์ แล้วก็อย่างธรรมดา ออกไปสู่สากลนะครับเป็นโลกาภิวัตน์ เป็นสันติภาพสันติสุขที่แท้จริงเพราะฉะนั้นพวกเราก็อยากจะเชิญชวน <coughs> ให้พากันมา ชมสี่ห้องนี้นะฮะซึ่งคุณประเสริฐเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ นะฮะในการสนับสนุนให้เกิดขึ้นนะแล้วก็มีพระคุณเจ้าจำนวนมากมาช่วยกันเสริมแล้วก็ทุกคนที่เชิญมานี่นะวิทยากรเนี่ย <coughs> วิทยากรมาพูดให้เราฟังนี่ไม่ใช่เพราะว่า เห็นแก่หน้าผมนะครับเห็นแก่พุทธทาสผมเชื่อ เห็นแก่พุทธทาสถ้าถ้าที่นี่ไม่มีพุทธทาสแล้วผมเชิญมานะครับ ผมเชื่อว่าไม่มีใครมา <laughs> เชื่อ ครับขอบคุณครับ
เออ อันนี้เป็นเป็นความจริงนะฮะเพราะว่าจริงๆแล้ว เอ่อจริงๆแล้วผมเนี่ยนะฮะขอพูดเรื่องนิดหนึ่งว่า ผมศึกษาเนี่ยนะฮะพุทธศาสนานิกายเซนเนี่ยจากงานท่านพุทธทาสก่อนนะฮะสมัยที่เรายังเด็กแล้วก็ยังอ่านภาษาจีนไม่ได้ นะเรารู้ความรู้ยังน้อยนะครับเราศึกษาจากท่านพุทธทาสนะสูตรของเว่ยหลางอะไรต่างๆเนี่ยส่วนหนึ่งนะฮะแล้วเพราะนั้น คุณูปการของท่านเนี่ยเป็นที่ซาบซึ้งผมตลอดอยู่อยู่แล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเ เราจะเห็นเลยว่าท่านเอาเซนเนี่ยมาสื่อสาร กับคนไทยได้ผล นะ พระจีนเราเนี่ยนะเข้ามาในเมืองไทยเนี่ย ต้องนับว่าในดินแดนเนี่ยเข้ามานานนะ โดยเฉพาะพระจีนรุ่นหลังเนี่ยนะฮะเข้ามาเนี่ยอยุธยาก็มาแต่การสื่อสารกับคนไทยเนี่ย มันสื่อสารยากนะฮะข้อหนึ่งคือธรรมะบางเรื่องเข้าใจยาก อย่างเรื่องสุญญตาเนี่ยนะฮะมหายานเราสุญญตาเนี่ย ปรัชญาปรมิตาสูตรเนี่ยพระถังซัมจั๋งท่านแปลไว้เมื่อพันกว่าปีที่แล้ว นะฮะรูปก็คือศูนย์ศูนย์ก็คือรูปนะสรรพสิ่งต่างๆเนี่ยทั้งหมดไม่มีอะไรที่ไม่เป็นศูนย์นะ เรามหายานเนี่ยในเมืองไทยเนี่ย เป็นร้อยปีที่เข้ามาทั้งพระยวนพระจีนเนี่ยพยายามสื่อสารนะครับสื่อสารกับคนไทยเนี่ย แต่การตอบสนองเนี่ย ยังไม่ดีเท่าที่ควร นะแต่ท่านพุทธทาสเนี่ยท่านเอา นะความคิดตัวนี้มาสื่อสารใหม่ แน่นอนในยุคแรกเนี่ยมีท่านที่เรียนอภิธรรมเรียนหลายๆท่านก็ต่อต้านแต่สุดท้ายเนี่ยปัจจุบันเราเห็นผลว่าสิ่งที่ท่านเอามาสื่อสารเนี่ย พุทธศาสนาแบบเซนโดยผ่านท่านพุทธทาสเนี่ยอันนี้ผมถือว่าท่านมีคุณูปการอย่างใหญ่หลวงในการ ในการเผยแพร่พุทธศาสนานิกายเซนนะฮะถึงแม้ท่านจะเป็นพระในนิกายเถรวาทก็จริงนะฮะแต่ลึกๆจริงๆแล้วบอกว่าเซนเนี่ยมันอยู่ใน สายเลือดนะอยู่ในสายเลือดอยู่ในอยู่ในจริงๆแล้วก็อยู่ใน คนที่มีเชื้อสายจีนทุกคนนะเพราะฉะนั้นพอสื่อสารออกมาเนี่ยมันจึงเข้าใจได้ง่าย นะครับ
อยากให้คุณสมชัย ช่วยเสริม
ขอขอ ขอย้อนกลับมาที่เก่านิดนึงครับ
ครับ
เรื่องของเมื่อกี้พูดถึงเรื่องเรื่องดาวว่าว่า ว่าอ่าปักเต้าเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของของการบูชาบูชาเป็นเป็นการบูชาดาวการกินเจเป็นการบูชาดาว ที่บอกว่าพอเดือนเดือนเก้าเนี่ยจะเสด็จมาบนโลกเนี่ยนะครับ ในความหมายกรุณาขออนุญาตใช้แท็บเล็ตนะครับนะครับ จะเข้าใจง่ายขึ้นนะครับ คือจะเห็นภาพชัดว่าปัจจุบันตอนนี้อันนี้ใครมีโปรแกรมให้โหลดโปรแกรมชื่อ Planet Planet เนี่ยจะบอกว่าดาวในท้องฟ้าตอนนี้เป็นยังไงนะครับ กลุ่มดาวที่จะใช้สำหรับเป็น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 การบอกว่าปักเต้าคือดาวกลุ่มไหนก็คือดาวกลุ่มนี้ เรียกว่าดาวดาวหมีใหญ่นะครับ หรือว่าดาวยูชาเมเจอร์เนี่ย ดาวยูชาเมเจอร์เนี่ยจะต้องรู้อีกดวงนะคือยูชาไมเนอร์คือดาวหมีเล็กซึ่งเป็นจุดของการการเป็นกลุ่มดาวเหนือ นะครับ ตอนนี้ถ้าณเวลานี้เลยเนี่ยตอนนี้มันลอยอยู่ พอกลางคืนมันจะตกใช่ไหมครับพอถึงเดือนเก้าเนี่ยมันจะเต็มลูกหมายความว่าในเวลาปกติในเดือนสี่เดือนห้ากลางคืนเราไปมองบนท้องฟ้าเราจะเห็นดาวเหนือเนี่ยอ่าเห็นดาวกลุ่มดาวหมีใหญ่อยู่บนท้องฟ้า ก็เปรียบเสมือนว่าอ๋อในช่วงเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเนี่ยนะท่านอยู่บนฟ้าของท่านธรรมดา แต่พอเดือนเดือนเก้าปุ๊บเนี่ย ดาวกลุ่มดาวเนี้ยเวลาตอนกลางคืนจะมาอยู่ด้านจะตกมาจากด้านล่างจะตกมาที่พื้นใช่ไหมครับก็เลยมีความเชื่อว่าอ่ะตอนนี้คือช่วงที่ท่านเสด็จลงมาบนโลกนะครับอ่าใครมีลองโหลดโปรแกรมชื่อ Planet นะครับ อันนี้จะเป็นตัวบอกเลยว่า real time จะเป็นเวลาตอนไหน
คือคืออย่างนี้ครับ
ครับ
ดาวดาวเหนือเนี่ยนะกลุ่มกลุ่มดาวหมีใหญ่หรือดาวจระเข้เนี่ย เขาเขาจะหมุนสมมุติว่าเราเงยหน้าขึ้นไปมองเนี่ย เขาจะหมุนพอหมุนคือหางเนี่ย หางเนี่ยเขาก็จะหมุนหมุนหมุนโดยมีหางเป็นแกนเพราะนั้นมันจะหมุนไปเรื่อยๆพอช่วงเดือนเก้าเนี่ยเขาจะหมุนมาอีกอีกด้านหนึ่ง นะอีกด้านหนึ่ง คือ คนจีนเนี่ยหรือว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้ตัวเนี้ยเป็นตัวดูนะฮะสมัยก่อนดาวหมีใหญ่เนี่ยหรือดาวจระเข้เนี่ยเขาถือว่า เป็นมี อำนาจควบคุมการเกิดตายนะแล้วก็เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในในสามก๊กขงเบ้งต่ออายุ นะก็บูชาดาวแล้วก็มีใครนะมาเตะม้าเฉียวหรือใครมาเตะไอ้ไอ้ไอ้ตะเกียงที่แทนกลุ่มดาวเนี่ยที่อ่าแตกไปดวงหนึ่งขงเบ้งก็บอกต่ออายุไม่สำเร็จนะคือคนจีนเมื่อก่อนเชื่อมากนะฮะแล้วถือว่าดาวปักเป้าเนี่ย ท่านมีมี มีอิทธิพลนะต่อชีวิตนะครับ
ครับก็วันนี้พูดถึงเรื่องเรื่องไหว้พระจันทร์จริงๆการผมว่ากินเจกับไหว้พระจันทร์เนี่ยมีความเหมือนกันอยู่เรื่องหนึ่งหลักๆก็คือการบูชาดาวนะครับพระจันทร์ก็คือการบูชาดาวปักอากินเจก็คือการบูชาดาวแบบหนึ่งเหมือนกันกรณีของดาวทั้งเจ็ดดวงเนี่ยนอกจากจะมีเรื่องสามก๊กที่เราจำได้แล้วเนี่ยยังจะต้องมีเรื่องเรื่องมังกรหยกนะครับดาบตัวเนี้ยเรื่องดาบอ่าเรื่องเรื่องมังกรหยกเรื่องของสำนักชวนจินกาจะต้องมีต้องมีอ่า เจ็ดเจ็ดอริยะของชวนจินเนี่ยนะครับ จุดสำคัญที่สุดที่เรียกว่าเป็นแกนหลักในการตั้งตั้งค่ายนะผมใช้อย่างนั้นนะครับอ่า ดาวเลยนะบุ่มเขียบใช่ไหมครับจะเป็นดาวแกนกลางของของของกลุ่มดาวตัวนี้เวลาไปเห็นหนังจีนก็จะเห็นถึงเรื่องนี้กรณีของสามก๊กก็เหมือนกันถ้าจำได้สมัยเด็กๆเราเรียนเนี่ยเด็กๆเราเรียนเด็กนี่พูดที่คงจะไม่ทันนะครับเอาเป็นเด็กรุ่นผมแล้วกันนะครับหนังสือที่เรียนสามก๊กตอนนี้เนี่ยเวลาตั้งตะเกียงเนี่ยว่าจะมีภาพว่าพระขงเบ้งนั่งอยู่แล้วตะเกียงมาตั้งเจ็ดดวงนะครับแล้วก็ไปเตะล้มดวงสำคัญดวงหนึ่งแล้วก็จำภาพอย่างนั้นมาแต่ถ้าไปดูสามก๊กที่ฉายเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนในหนังที่เวลาตั้งตะเกียงนั่นนะครับจะตั้งเป็นรูปกลุ่มดาวจระเข้เหมือนกันหรือว่าตามโรงเจที่รู้เรื่องนะครับต้องบอกว่าที่รู้เรื่องเวลาเขาตั้งถ้วยกับถ้วยเนี่ยหรือว่าตั้งตำแหน่งของดาวเนี่ยเขาก็จะเรียงเป็นลักษณะกลุ่มดาวก็มีนะครับก็ก็อ่าเป็นเป็นไอเดียแล้วกันนะครับครับผม จริงๆพูดถึงหลักเขียวจริงๆของผมเพิ่งตายไปเมื่อไม่นานนี้เองนะ อาจารย์ถาวรแกให้มาพยายามปลูกฟูมฟักอยู่ประมาณ สี่ห้า ปีโดนแดดรอบเนี่ยครับเพิ่งเพิ่งเพิ่งหมดรอบเลยจริงๆเคยปลูกได้ทีหนึ่งครับอย่างที่บอกรสชาติก็รสชาติไม่รู้กลิ่น
คือคือ
รูปทรงคล้ายๆหอม
ฮะปัจจุบันเนี่ย
อ่า
บางทีถ้าใครไปเมืองจีนจะเห็นมันจะมีคือแถวหูหนานเขาจะปลูกเยอะ เขาจะปลูกเป็นทุ่งเลยแล้วแต่ทาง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 เมืองไทยเราปลูกไม่ได้ปลูกไม่ได้นะครับพยายามเพาะอยู่นะครับปลูกฟักกันอยู่แต่ว่าก็ยังยังยังไม่สำเร็จแต่ว่าไอ้หัวเนี่ยมันจะเล็กๆนะหัวเล็กๆแล้วก็ออกสีอมม่วงๆเขาเขาเขาดองมาขายเป็น เป็นเป็นใส่ใส่ขวดโหลก็มีนะฮะผมก็เคยเคยทดลองดูว่าอ๋อมันคืออย่างนี้นะฮะแต่หิงเนี่ยก็คือไอไอตัวที่เรา เรามาทาท้องเด็กนะแต่เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่ไม่เคยเจอ <laughs> แม่ไม่ได้ใช้สมุนไพรนะครับ
ก็ เราเราจะมีช่วงที่จะ แลกเปลี่ยนกันนะครับหรือว่าจะสอบถามอะไรทางท่านวิทยากรก็เชิญนะครับ โดยเฉพาะ คนรุ่นใหม่อยากให้ ช่วยกันศึกษานะแล้วก็เวลาเพื่อนๆเขา ใช้คำว่าอะไรอ่ะ เขามองไม่ เห็นหรือเขาอย่าถึงกับว่ามองไม่ขึ้นเลยนะถ้าเขามองไม่เห็นประโยชน์ของวัฒนธรรมประเพณีของบรรพบุรุษเนี่ยก็บอกก็ไม่ต้องไปทะเลาะกับเขานะครับก็บอกให้เขาว่าค่อยๆศึกษานะฮะ วันก่อนมีวิทยากรอยู่ท่านหนึ่งนะฮะเขาเป็นชาวแคทอลิก คืออาจารย์ด็อกเตอร์ อาจารย์ด็อกเตอร์สุวรรณาสภาสถาอานนท์เป็นอาจารย์สอนอยู่ที่จุฬานะครับสอนอยู่ที่คณะ คณะอักษรศาสตร์วิชาปรัชญาศาสนาเปรียบเทียบเนี่ยนะฮะผมผมเชิญมาพูดที่สวนโมกกรุงเทพที่ศูนย์รถไฟที่จตุจักรนะฮะ ผมชอบประโยคนึงที่ท่านพูดท่านบอกว่าไม่ต้องห่วงหรอก คนในโลกนี้ทั้งโลกเนี่ย เป็นชาวพุทธ เพราะว่า พุทธของเราเนี่ยคือคือความจริงพุทธไม่ใช่ของท่านดอกเตอร์สุวรรณเพราะท่านเป็นแคทอลิกแต่ว่าพุทธ เราเนี่ย สอนเรื่องความทุกข์กับการ แก้ปัญหาทุกข์หรือพ้นทุกข์นะฮะคือเรื่องทุกข์กับแนวทางที่จะศึกษาปฏิบัติให้ตัวเองพ้นทุกข์เนี่ย ทุกคนเนี่ยพอแก่ๆแล้วเนี่ยมันทุกข์ทั้งนั้นแหละ เพราะฉะนั้นเราให้แก่ๆใครแก่ๆแล้วก็เป็นชาวพุทธหมดไม่ต้องห่วง
แล้วไม่แก่แล้วไม่เป็นพุทธแล้วไม่แก่แล้วเป็นพุทธได้ไหมคะ
บางบางคน
ขอให้พุทธเป็นพุทธตอนที่ยังไม่แก่อะ
ครับจะดีที่สุด
ค่ะ
นะเหมือนเหมือนเหมือนท่านอาจารย์พุทธะท่านท่านพูดประโยคนึงนะฮะผมพยายามจะเขียนหนังสือบางๆขึ้นมาเล่มหนึ่งเพื่อแจกมั่งขายมั่งนะฮะผมตั้งชื่อหนังสือว่า สอนโลกุตตรธรรมตั้งแต่อนุบาล ครับเพราะเป็นคำพูดของท่านอาจารย์แต่ว่าผมยังไม่พบว่ามีการขมวดประโยคนี้ออกมาเป็นหนังสือที่จะแนะแนวนำไปสอนในชั้นอนุบาลชั้นประถม ที่ไหนนะผมฝันว่าจะเขียนเล่มนี้ผมบอกนักวิชาการบอก พระอาจารย์หลายท่านว่าช่วยเขียนเล่มนี้เถอะตั้งชื่อนี้แล้วเขียนออกมาเถอะผมจะขอพิมพ์ก็ยังไม่เห็นมีใครส่งต้นฉบับมาสักทีเดี๋ยวผมจะเขียนเอง <laughs> เชิญ ใครใครมีอะไรไหมครับเชิญแลกเปลี่ยนกันได้ ทาง วัยรุ่น จะถามอะไรไหม เชิญเชิญ อะไรก็ได้
มาผมถามให้
ครับครับเชิญครับ
เอ่อเมื่อครู่ที่เอ่ยถึงเรื่องการกินเจนะ อยากทราบว่า มีการกินเจเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่เมืองจีน แล้วก็ กินเจเนี่ยเข้ามาเมืองไทยตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เออจริงๆอ่าอย่างอย่างอย่างที่พูดไปตอนแรกนะฮะ อ่า กินเจจริงๆเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่า มีการปฏิบัติแต่มันไม่ใช่เป็นพิธีกินเจอย่างที่เราเราเห็นนะฮะ พิธีกินเจอย่างที่เราเห็นเนี่ย มันเป็นการหลอมรวมนะ ทั้งความเชื่อเรื่องการบูชาดาวนะ การปฏิบัติธรรมนะการ กินมังสวิรัติอะไรเนี่ยนะฮะรวมกันนะครับปรากฏเป็นรูปร่างจริงๆเนี่ย ไม่ถ้าไม่นับการกินเจแบบที่เป็นของชาวพุทธเนี่ยซึ่งมันมีมาตั้งแต่ราชวงศ์เหลียง นะ จักรพรรดิเหลียงบูอาอูบูตี้เนี่ยนะเหลียงบูตีเนี่ย การกินเจอย่างที่มีรูปแบบเป็นโรงเจเนี่ยอันเนี้ยน่าจะเกิดในช่วง ราชวงศ์ชิง นะจากการศึกษาเนี่ยราชวงศ์ชิง
ประมาณพศหรือว่า
ก็ประมาณ ไม่เกินกลางอยุธยาเรา พระเจ้าทรงธรรมลงมานะฮะ ซึ่งแพร่หลายอยู่ในหมู่ชาวบ้านนะฮะมีการสร้างโรงเจเนี่ยนะครับมีการสร้างโรงเจเป็นหลักเนี่ยอันเนี้ยราชวงศ์ชิง จากบันทึกเนี่ยนะฮะ ในประเทศไทยเนี่ย เข้ามาเนี่ยนะครับไม่ไม่เกินรัชกาลที่สี่ นะฮะไม่เก่ากว่ารัชกาลที่สี่ วัดมาก่อนนะวัดพระยวนพระจีนมาก่อนแต่ว่าโรงเจคืออย่างนี้อันนี้ยังเป็นข้อถกเถียงว่าอาจจะมีแต่ยังไม่เรียกว่ายังไม่ได้ทำเป็นโรงเจก็ได้เนื่องจากว่าบางทีอาจจะเป็นไม้แล้วก็ผุพังไปแต่ว่าที่จดทะเบียนกับทางราชการจริงๆเนี่ย ประมาณรัชกาลที่ห้า อย่างที่โรงเจบุญสมาคมเนี่ยนะที่เตี่ยชู่หังเนี่ยเขาไปจด เป็นโรงเจเนี่ยอันนี้คือรัชกาลที่ห้าแล้วจากการที่ ค้นคว้าแล้วก็ บันทึกนะฮะบันทึกของนักวิชาการที่เขาทำแผนที่นะเป็นคนต่างชาติเนี่ยคนคนคนตะวันตกที่เขาทำแผนที่เนี่ยจากการที่ผมได้คุยเนี่ยเขาบอกเลยว่าโรงเจเนี่ยไม่เก่าเกินรัชกาลที่สี่ แต่ศาลเจ้าเนี่ยมีมาตลอดศาลเจ้าจะมีร่องรอยนะฮะแต่เดิมอาจจะใช้ศาลเจ้าเป็นโรงเจก็ได้นะฮะแต่เอาอย่างนี้ว่าเป็นหลักเป็นฐานเนี่ยก็คือรัชกาลที่สี่ ทีนี้ มีบันทึกผมไปอ่านบันทึกของ คนจีนนะฮะคนจีนที่ เล่าเรื่องเมืองไทยสมัยรัชกาลที่เจ็ด นะปีหมินกัวประมาณ ปีหมินกกที่สักหนึ่งเก้าสองศูนย์อะไรช่วงนั้นนะฮะช่วงรัชกาลที่เจ็ดที่หกเนี่ย เขาบอกว่าเวลาเข้ามาเมืองเวลาเดือนเก้าเนี่ยมีการกินเจนะ แหล่งใหญ่ที่สุดก็คือที่เตี่ยชูหังกับโจซือกง จุดเนี้ยนะฮะเขาบอกไว้แหล่งใหญ่ที่สุดแล้วก็มีที่ตลาดพลูนะตลาดพลูแล้วก็นครชัยศรี นครชัยศรีเนี่ยยังมีเปาเกงเต็ง นะแล้วก็ที่ตัวนครปฐมก็มีนะฮะก็มีโรงเจเก่าอยู่ แหล่งเนี้ยเป็นที่ที่ว่าเขาบันทึกว่าเขาไปเห็นมานะแล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะเป็นจุดสำคัญ นะจุดสำคัญที่ที่ที่บันทึกเก่าไว้นะฮะครับ
ทีนี้พอเราพูดถึงเทศกาลกินเจในประเทศไทยเนี่ยชาวไทยก็ค่อนข้างที่จะคุ้น แต่พอเวลาเราพูดถึงเทศกาลกินเจในประเทศจีนนะครับไม่ทราบว่าคึกคักแบบประเทศไทยหรือเปล่า
เอ่ออย่างนี้ครับในเมืองจีนเนี่ยอย่างที่บอกว่า มันเป็น ผสมกับการบูชาดาวนะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ปัจจุบันในจีนเนี่ยที่ การมีกินเจอยู่เนี่ยมันจะมีตามสำนัก นะลงเขาเรียกเป็นเหมือนกับ เสียงตึงหรือว่าเป็นเหมือนกับอ่า จะเรียกยังไงคล้ายๆสำนักอ่า จะเรียกโรงเจก็ได้นะแต่ว่า มีมีไม่กี่แห่งนะแล้วก็สำนักนักพรตนะนักพรตก็เขาถือว่าเขาบูชาดาวปักเป้า นะนอกจากนั้นชาวบ้านเนี่ยรู้สึกตัวนี้ค่อนข้างจะ เหลือไม่มากแต่ยังมีอยู่ในกลุ่มโดยเฉพาะอย่างคนแต้จิ๋วเนี่ยจะมีอยู่ในกลุ่มงิ้ว นะเนื่องจากว่าคนเล่นงิ้วเนี่ยเขาถือว่า ปีหนึ่งเขาต้องกินเจครั้งหนึ่งนะ วัฒนธรรมงิ้วกับกินเจเนี่ย อันนี้จะเห็นได้ชัดเพราะว่าโรงในใน ในช่วงกินเจของเราประเพณีในเมืองไทยเนี่ยเราจะเห็นว่าทุกแห่งจะต้องมีงิ้วเล่นนะ เดิมเนี่ยบางแห่งเนี่ยเขามาเล่น บูชาเทพเจ้าต่อมาก็เป็นการ เหมือนกับจ้างมาเล่นอันนั้นก็เรื่องหนึ่งแต่ว่างิ้วเนี่ยเขาถือว่างิ้วเดิมเนี่ยเป็นเป็นคนที่เดินทางคล้ายๆว่าเขาจะเดินทาง ไม่อยู่เป็นที่เพราะฉะนั้นการกินเจปีละครั้งเนี่ยเหมือนกับเป็นการทำให้ซักเสื้อผ้าอะไรด้วยเป็นการ ทำความดีประจำหรือว่าเป็นการสร้างกำลังใจของของของกลุ่มงิ้วนะฮะอันนี้เราจะเห็นชัดเพราะฉะนั้นเวลาตำนานเจของทางภาคใต้เนี่ยเขามักจะเล่าจากงิ้วว่ามีคณะงิ้วมาอย่างนี้อันนี้ก็สอดคล้องกันกับความเชื่อ นะฮะแต่ว่าของของ ของประชาชนทั่วไปเดี๋ยวนี้ กินเจในเทศกาลกินเจในเมืองจีนเนี่ย เหลือไม่มากน้อยอย่างที่บอกเหลือเป็นจุดบางแห่งเท่านั้นศาสนสถานบางแห่ง แต่กินเจแบบแบบชาวพุทธมหายานเนี่ยอันเนี้ยอันนี้ค่อนข้างจะไปนะในไต้หวันนี่ถือว่ากระจายไปกระจายไปเยอะนะฮะในไต้หวันเพราะฉะนั้นเราเวลาเราไปเห็นในในจีนหรือในตัวเมืองใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีร้านสู้ไช่กวนสู้ไช่กวนหรืออะไรพวกเนี้ยเป็นร้านอาหารอาหารมังสวิรัติเนี่ย ก็ก็ไปทานได้นะฮะก็ก็คืออันนั้นเป็นจากความคิดของ พุทธมหายานมากกว่าที่จะเป็นความคิดเรื่องกินเจอย่างเรา
อันนั้นรู้สึกจะไม่ใช่เพียงแค่กิน มังสวิรัตินะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเขากินงั้นคือตั้งใจกินผักอย่างเดียวเลย คือเขาไม่เอาอย่างไม่เอาไม่มีเนื้อไม่มีอะไรอย่างอื่นปนเลยใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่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 แต่ว่าอย่างนี้ครับคือมันก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละคนจะปฏิบัติเข้มมากน้อยแค่ไหน ถ้าคนปฏิบัติเข้มก็ทานแต่ผักนะฮะแต่ถ้าเกิดปฏิบัติ ลงมาอีกขั้นหนึ่งกลางๆก็คือทานนมได้ด้วย อันนี้ก็คือขั้นกลาง อีกขั้นหนึ่งก็คือทานไข่ด้วย นะอันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละท่านโดยโดยทางมหายานเนี่ยไม่ได้ไปฟันว่าต้องอย่างนั้นนะเพียงแต่ว่า คุณงดเว้นคือปฏิบัติสังขารของเราปฏิบัติได้แค่ไหนก็ทำอย่างนั้น นะ
งั้นเท่าที่ผมฟังอย่างนี้ผมรู้สึกว่าแทบจะอุปโลกได้นะว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองแห่งการกินเจเดือนเก้า
ถูกครับ
ใช่ไหมฮะ
เพราะว่าตอนนี้นะฮะ ใครจะทำวิจัยเรื่องการกินเจเนี่ยมาเมืองไทย แล้วยืนยันอีกอย่างว่ากินเจในสิงคโปร์มาเลเซียเนี่ย ก็มาจากไทย มาจากมาจากไทยนี่แหละนะฮะก็คือคือคนจีนสิงคโปร์มาเลเนี่ย บางส่วนก็อพยพมาจากไทยคือมันมันมีการไปมาหาสู่กันใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นมันมันก็จะมีการมีการแลกเปลี่ยนกัน นะฮะ
งั้นอีกหน่อยเมืองไทยก็มีเทศกาลการท่องเที่ยวกินเจเกิดขึ้นได้
อ๋อตอนนี้มีแล้วครับมีแล้วฮะที่ที่ผมเป็นห่วงอันหนึ่งคือว่า ตอนนี้นะฮะมันมันมันอย่างนี้ว่าปัจจุบันคือว่า มีการเหมือนกับว่าแห่เจ้าให้นักท่องเที่ยวดูเนี่ย อ่าอันนี้อันนี้น่าน่าเป็นห่วงว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรอันนี้ผมห่วง คือแห่เจ้าให้นักท่องเที่ยวดูเนี่ย เราต้องเข้าใจว่าการแห่เจ้าหรือการเข้าทรงเนี่ย คือ คือจะทรงจริงทรงปลอมเนี่ยไม่ใช่ประเด็นแต่ประเด็นว่า มันตั้งอยู่บนพื้นฐานความเชื่อถูกไหมฮะเราเชิญเทพเจ้ามาเข้าทรง ในขณะเดียวกันในขณะเดียวกันเนี่ย ในขณะเดียวกันเนี่ย คุณคุณมามาจัดจัดเพื่อเพื่อให้นักท่องเที่ยวดูเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะฮะระวังเรื่องท่องเที่ยวนี้ต้องระวัง
ผมผมขออนุญาตนิดนึงครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องการกินเจเนี่ยถ้าเรามองจริงๆแล้วผมว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงและปรับตัวมาตลอดเวลานะครับอย่างน้องๆที่อยู่ข้างหน้ากับผมเนี่ยภาพของการกินเจคงไม่เหมือนกันเมื่อจะแบ่งช่วงการกินเจเนี่ยจะเห็นเห็นความเปลี่ยนแปลงเท่าที่ผมสังเกตและก็สัมผัสได้นะครับประมาณสักสี่ระยะระยะแรกเราเด็กๆเนี่ยนะครับจูงไปเห็นอาม่าเนี่ยใส่เสื้อผ้าขาวๆถือตะกร้าใบหนึ่งไปลงเจนะครับกับข้าวที่บ้านเวลาอาม่ากินเนี่ยจะมีแต่จับเกี๊ยมก็คืออาหารดองมีถั่วมีผักดองตอนอาม่าเรียกให้กินนะครับไม่อยากจะดูเลยอย่าว่าแต่กินเลยครับมองยังไม่อยากจะมองเลยนั่นคือช่วงในสิบปีแรกที่เราจำในสิบปีต่อมาเนี่ยพอเราสักสิบกว่าเราเดี๋ยวแต่เรานะครับเอาเป็นผมสักสิบกว่าขวบแล้วกันนะครับเริ่มมีแกงให้กินละ เริ่มมีเอ๊ะมันมีแกงเต้าหู้อะไรให้เรากินนะมันก็จะเหม็นๆหน่อยแต่ก็ยังดีก็ยังก็ยังดีกว่ากินจับเกี๊ยมดีกว่ากินผักดองหรือกินถั่วคั่ว
อ่ามีขาหมูด้วยนะ
ใช่ไหมครับ <laughs> นะครับพอพออีกสิบปีมาถึงเนี่ยมันมันผมบอกจะบอกว่าไอ้ช่วงที่มันเริ่มเป็นแกงพอจงมาปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มเปลี่ยนมีขนมจีนมีอะไรเข้ามาผมบอกว่าช่วงเปลี่ยนเนี่ยผมว่าอิทธิพลหลักๆคือของท่านพลตรีจำลองศรีเมืองและขณะความนิยมในการกินมังสวิรัติเนี่ยมันเข้ามากระทบแล้วก็เริ่มปรับตัวไปกับการกินเจการกินเจจะเริ่มง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับพออีกสิบปีถัดมาตอนดรสาธิตเนี่ยการกินเจผสมกับกับการกินกินธัญพืชเนี่ยกินชีวจิตเนี่ยกลายเป็นการกินเพื่อสุขภาพนะครับแล้วมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับในสิบปีหลังมาตอนนี้นะครับมันเป็นยุคของของเจไต้หวัน เป็นเจที่ที่กล่าวถึงว่าเมื่อกี้นี้มีกุนเชียงเจอร่อยมากแพงแพงมากเหมือนกันมีหมูเจมีอะไรเจและมีลูกชิ้นเจอยู่เจ้าหนึ่งที่ว่าเหมือนมากเหมือนจนกระทั่งเพิ่งรู้ว่าโดนตำรวจจับว่าเอาหมูเอาเอาปลาจริงๆใส่อันนั้นนะครับที่อร่อยมากเลยกินกันแบบติดโอ้โหนะครับนั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบแต่ละสิบปีสิบปีที่ผ่านมาของการกินเจนะครับเมื่อกี้มีคำถามหนึ่งถามเรื่องเรื่องอะไรนะครับเนื้อเนื้อลูกเนื้อเนื้อเนื้อหมูใช่ไหมครับขอโทษนะครับมองไม่ค่อยชัดขอตอบอันนี้ก่อน ให้เหมือนหมูเหมือนไก่เอ่อ ขอขอแยกเป็นตัวตัวไปนะครับถ้าถ้ากรณีเป็นรูปเป็นรูปเป็ดรูปไก่เนี่ยนั่นคืออิทธิพลของเรื่องของไต้หวันสิบกว่าปีก่อน ไม่มีนะครับแต่มีตัวหนึ่งคนชอบว่าว่าเรื่องนี้เรื่องหมี่กึ่งหมี่กึ่งว่าเนี่ยโอ้โหพวกเนี้ย อ่ากินไม่อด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 กินเจไม่ได้ต้องเอาไส้หมูมาปั้นเป็นไส้หมูกินนะครับจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ใช่คนกินเครื่องในสัตว์เลยคือกลัวทุกทุกทุกแบบคงไม่คงอยากคงขนาดไอ้เราไม่เคยเราไม่ชอบเครื่องในสัตว์แล้วจะปั้นไอ้ที่เราเกลียดที่สุดมากินนะคงเป็นไปไม่ได้นะครับอันนี้มักจะมาจากคนที่ไม่เคยกินจริงๆนะขอแก้ตัวให้เฉพาะหมี่กึ่งตัวเดียวไม่แก้ตัวให้ไอ้ตัวเนื้อเป็ดเนื้อไก่ลูกไก่เทียมนั่นก็ไม่แก้แต่จะแก้ตัวให้เฉพาะหมี่กึ่งหมี่กึ่งจริงๆเป็นศิลปะการทำอาหารนะครับถ้าใครเคยกินจะรู้ว่าถ้าเอาเต้าหู้มากินธรรมดามันจะร่วนๆแต่ถ้าเราไปอัดให้มันเป็นก้อนก่อนเนี่ยมันจะมีการมันจะหยุ่นหยุ่นมันจะแข็งตัวขึ้นแล้วก็จะเคี้ยวแล้วก็ประกอบอาหารได้ง่ายขึ้นต้มแล้วมันถ้าเกิดเราไปต้มในหม้อเนี่ยมันก็จะเปื่อยช้าลงเก็บได้นานขึ้นนะครับก็ขอแก้แก้ตัวให้หมี่กึ่งตัวเดียวส่วนกัน